สวัสดีครับผมครูเอกนะครับยังจำเป็นประจำโอ้โหเร็วไปหน่อย <laughs> เป็นประจำทางช่อง YouTube นะครับเจอกันทุกวัน 7 นาฬิกานะครับผมส่วนทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับก็จะ เจอกัน เวลาประมาณวันนี้วันธรรมดานะเจอกันประมาณ 18 นาฬิกานะครับในห้องแลกเปลี่ยนหรือชั้นเรียนเนี่ยเราจะเจอกันก่อนประมาณครึ่งวัน <laughs> นะครับก็จะเจอกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปจากการ ไลฟ์สดหรือบางทีก็ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับบางทีก็เป็นการอัดคลิปเหมือนกันแต่ว่าจะเอาไปลงที่ชั้นเรียนก่อนที่มาเจอกันอยู่ใน Channel YouTube นะครับแต่ถ้าจะแบบเวลาเป๊ะๆเนี่ยต้อง Channel YouTube นะครับเพราะจะลงทุกวัน 7 โมงเช้านะครับก็เป็นอันว่าเราเจอกันทุกเช้าแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ในชั้นเรียนนะเขาก็จะเปิดมาดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ถ้าเป็น Channel YouTube โอ้โหคนดูจะเยอะหน่อยนะครับผมก็จะเจอกันทุกวัน 7 โมงเช้านะครับผมวันนี้เห็นครูเอกแต่งตัวแปลกๆก็หลายคนบอกว่าครูเอก บางทีชุด รัฐวิสาหกิจมันก็เหมือนกันนะครับ <laughs> มันอาจจะคล้าย นู่นนี่นั่นไปบ้างนะครับก็ เรียนให้เข้าใจว่าชุดนี้เป็นชุดเขาเรียกว่าชุดปฏิบัติการปฏิบัติการของครูนะครับแต่ครูเป็นครูโรงเรียนเอกชนเนาะมีคนสอบถามเข้ามานะครับ <laughs> เป็นครูเรียนเอกชนก็เลยจะมีชุดลักษณะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค นะครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจนะครับที่ขอมาทาง Channel YouTube เช่นเคยนะครับช่วงนี้จะ YouTube ล้วนๆนะเพราะว่า มันอีกยาวอะนะครับระยะทางเป็นปีก็ยังไม่หมดเลยนะครับก็พยายามทำคลิปจาก YouTube ตลอดนะครับก็คือเลขกลุ่ม 3936 3936 นะ หวยตั้งชื่อว่า หวังคว้าให้ดังใจจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมโอเคเลยเริ่มเลยแล้วกันนะครับที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่แค่2คู่นะเพราะว่ามีเลขซ้ำก็คือ3993แล้วก็3663นะครับผม ใครที่อยากชมเลข3ตัวนะเราก็มีเหมือนกันก็คือ639936นะครับก็กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ คล้ายๆกับเรียกว่ากลุ่มกวนอูใช่ไหมใช่ครับเป็นเลขกลับกันของกลุ่มกวนอูนะครับก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยมันเป็นเลขซ้ำหลายคนสังเกตว่าทำไมเลขซ้ำเลข3ตัวในครูเอกจะไม่ทำเลขที่มันแบบ39 36 36อะไรเพราะว่าเลขคู่กับเลข3ตัวเนี่ยมันมีความห่างกันนิดเดียวในการทำนายนะครับเพราะฉะนั้น พอมันห่างน้อยครูก็เลยไม่ทำดีกว่าก็ให้กลับไปดูเลขคู่ได้เลยเพราะว่ามันก็เอามาประกอบกันถ้าเกิดว่าจะเป็นกลุ่ม3ตัวก็ดูเลขคู่ไปเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่ม4ตัวเนี่ยสามารถแยกดูได้นะอย่างเช่น936นี่ก็อาจจะดูประกอบกับ39ด้วยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเจาะตำแหน่งเราต้องมาฟังคลิปนี้กันเลยนะครับผม3936นะครับ หวังให้ได้ดั่งใจแน่นอนพอมีคำว่าดั่งใจนี่มันก็คือ4ตัวท้ายนะครับขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับคือด้านหลังก่อนนะครับผมตำแหน่งสุดท้ายเป็นเลข6ครับข้อดีก็คือเป็นคนมีสติปัญญาดีเปิดกว้างยอมรับสิ่งใหม่ๆเสมอซึ่ง ก็นับว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาแบบคล้ายๆกับว่าเป็นหนึ่งในเลขที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การศึกษาหรือการใช้ความรู้ความสามารถได้เก่งเลขหนึ่งนะบางคนไม่ค่อยเห็นมุมนี้ของพระศุกร์นะ สำหรับผมผมมองว่าพระศุกร์เขาก็เก่งนะ ถ้าเขาไม่เก่งเขาคงหาเงินไม่ได้อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกของคือแบบพูดเปรียบเปยนะครับ เพราะมันมีบางตำราบอกว่าพระศุกร์ กับพระพฤหัสเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์สำนักเดียวกันนะเพราะนั้นการที่เปรียบเปรยว่าเป็นลูกศิษย์สำนักเดียวกันแล้วคิดดูว่าพระพฤหัสเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับความรู้ความสามารถการศึกษาตรงๆใช่ไหมแล้วถ้าเป็นศิษย์สำนักเดียวกันเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องมีความรู้ความสามารถใกล้เคียงกัน นึกออกใช่ไหมครับแต่ว่าในทางการเปรียบเปรยเนี่ยเขามองว่าเลข6เนี่ย มักจะใช้เป็นถนัดในด้านของการใช้ความรู้ความสามารถมากกว่าการทบทวนหรือการเรียนเพื่อให้มันเพิ่มพูนแต่คือเหมือนเขาเรียนจบมาแล้วเขาจะใช้เลยเป็นนักปฏิบัตินะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ประมาณสายกิจกรรมอ่ะเรียนมาปุ๊บก็เอาไปใช้เรียนมาปุ๊บก็เอาไปใช้ไม่ต้องมานั่งอะไรกันมากมายก็คือแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของเลข6ก็คือเขาจะเป็นคนที่เลือกทำเฉพาะสิ่งที่เขาอยากจะทำเท่านั้นเขาจะไม่ทำอะไรที่มันแบบเกิน เขาเรียกว่าอะไร ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบไม่ทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าอยู่ท้ายในดีไหมมันดีกับเจ้าชะตาครับ แต่คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มัน <laughs> ทำไมชอบแบบพูดเข้าข้างตัวเองทำอะไรเข้าข้างตัวเองอย่างนี้ก็อย่างนั้นก็ได้นะแต่ปกติถ้าเป็นผมนะผมก็รู้สึกถ้ามองในมุมดีหรือความที่เป็นคนที่มี6ท้ายคือ ใครก็ต้องทำอะไรเพื่อตัวเองก่อนอยู่แล้วใครจะไปทำเพื่อคนอื่น อาจจะมองดูไม่มีน้ำใจถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมีน้ำใจเกินไปเนี่ยเอาลองเอา6ท้ายดูก็ได้จะได้รู้ว่า คือเราคิดอะไรเราต้องสบายใจในสิ่งนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรลงไป คนเนี้ยจะตอบโจทย์ตัวเองเก่ง เพราะนั้นก็พิจารณาดูครับเลข6ท้ายจะประมาณนี้ข้อเด่นข้อด้อยเนาะ โอเคตำแหน่งต่อมาครับ ตำแหน่งต่อมา เป็นเลข3ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข3นะครับ พอ36เนี่ยผมมีความคิดอย่างหนึ่งว่า ทำไมผมหลายครั้งที่ผม เวลาที่ผมได้ เวลาเราลงตำแหน่งหรือเวลาศึกษามานานๆพอเราแรกๆผมจะศึกษาเลขคู่มาก่อน เมื่อก่อนนะผมไม่ได้มาเจาะลึกมากมายอะไรศึกษาเลขคู่มาก่อนผมก็อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงก็เลยพยายามศึกษาเพิ่มเติมจนมาจบในที่การมองว่าเลขเดี่ยวนี่แหละมันสามารถบอกได้แล้วการลงตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเวลาเอาดาวมาชนดาวเนี่ยมันถึงจะมีความรู้สึกว่าโอเค เราจะเข้าใจเองว่าคำทำนายหรือคำเปรียบเปรยมันมาจากไหนมันมาได้ยังไงซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครที่สมัครเรียนนะ สามารถ มา เขาเรียกครูเอก จะแนะนำให้ได้ว่าวิธีการที่มันต่อยอดเป็นยังไงอย่างเช่นวันนี้ที่พูดถึงก็คือ พอตำแหน่งที่6ตัวตนเนี่ยมันเป็นลักษณะของความเป็นเลข6ใช่ไหมตัดสินใจด้วยตนเองแล้วพอตำแหน่งต่อมาเป็นเลข3 3 6เนี่ยนะครับ เปิดกว้างกล้าคิดกล้าทำนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีแนวทางที่แบบว่าคิดแล้วทำเลยด้วยความเป็นเลข3เนาะมีความห้าวหาญอยู่นิดนึงนะครับคราวนี้ ลองมองว่าคำว่ามีพรสวรรค์น่ะ ผมก็มีความรู้สึกว่าพอมันอยู่ท้ายไอ้คำว่าพรสวรรค์ในคนที่มีความเก่งกาจมีพรสวรรค์นั่นคือเขาชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วเขาก็ทำสิ่งนั้นเลย นี่คือที่มาของคนว่ามีพรสวรรค์นึกออกใช่ไหมครับหมายถึงว่า เกิดมาแบบ เห็นคนอื่นเขาถีบจักรยานบางคนถีบไม่ได้นะ ถีบกี่ครั้งก็ล้มแต่คนนี้แบบสังเกตชอบเฮ้ยจักรยานอยู่ดีความรู้สึกว่าชื่นชอบในตัวจักรยาน ก็จับนู่นจับนี่จับนั่นฝึกแป๊บเดียวเป็น แต่นั่นคือคนที่ฝึกอะไรแล้วเป็นง่ายหรือเป็นไว ผมไม่ได้บอกว่า มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์เกินไปนะแต่เมื่อไหร่ที่คนคนนี้เขามุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เขาชอบเนี่ย มันจะจิตใจมันจะจดจ่อสมาธิมันจะดีอ่ะในสิ่งที่เขาชอบอ่ะนึกออกใช่ไหมครับ แล้วมันก็ตั้งใจทำอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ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 จนเกิดเป็นความชื่นชอบกลายเป็นแบบเฮ้ย born to be อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะ เอาแบบไม่มหัศจรรย์นะคุณลองสังเกตดูนะคุณชอบอะไรมากๆเนี่ยคุณจะทำสิ่งนั้นได้ดีเสมอ สังเกตตัวเองก็ได้ถ้าคุณชอบสิ่งไหนมากๆแล้วคุณก็ทำสิ่งนั้นอยู่เรื่อยคุณจะทำได้ดีแล้วคุณจะเก่งในเรื่องนั้นเสมอ เนี่ยคือที่มาของคำว่าพรสวรรค์ของเลข36ที่ผมรู้สึกนะพอดาวชนดาวปุ๊บพอมันอ้าวตำแหน่งนี้ ได้เป็น ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอ่ะ มันก็เลยเกิดแบบ หมายถึงว่าคนคนนี้ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือคิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็พยายาม ทำทันทีคิดแล้วเก็บไว้เฮ้ยสิ่งเนี้ยฉันต้องทำสิ่งเนี้ยฉันต้องทำฉันต้องทำความนี้เขาเลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง นะครับมั่นใจนะครับทุกอย่างเนี่ยจะได้ทำมันก็คือตั้งเป้าล็อกเป้าไว้แล้ว นะครับว่าอยากจะทำ ตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9เนาะการถ่ายทอดนะครับ คราวนี้วิธีการที่เขาจะทำเนี่ยสมมุติว่าได้มาละ36อยากทำอยากจะทำสิ่งนี้แหละ เขาจะหาวิธีการที่มันหลากหลายจะไม่แค่วิธีการเดียวอย่างเช่นสมมติอยากถีบจักรยานทำยังไงถึงจะได้ถีบจักรยานหน้าทำยังไงถึงจะแบบเขาก็เอาตัวเขาไปอยู่ในที่ที่เขาอยากจะทำอาจจะเป็นแก๊งเด็กในหมู่บ้านที่มีจักรยานเยอะๆตัวเองอาจจะไม่มีก็ได้คือถ้าไปยืนบ่อยๆเข้าเดี๋ยวก็ได้เองอ่ะและนี่ที่ผมพูดให้ฟังคือเขาเป็นคนชอบหาโอกาสที่จะไปอยู่ในที่ที่ตัวเองอยากจะทำได้เก่ง หาจังหวะหาโอกาสเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะอยู่ท้ายเนี่ยยิ่งแบบว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดโลกตัวเองได้เก่ง นะครับผมถึงตั้งชื่อวันนี้ว่าเป็น หวังคว้าให้ดังใจอ่ะ ก็นี่แหละไปเปิดโอกาสตัวเองแล้วทีเด็ดกว่านั้นคือ ตำแหน่งงานเป็นเลข3ด้วย อันนี้แค่ไม่ได้แค่หวังนะคือหวังตั้งใจมาจาก936ว่าถ้าคิดยังไงมันต้องได้ทำงั้น แล้วดันข้างหน้าเป็นเลข3ด้วย แต่วิธีการทำงานเป็นเลข3คือ ถ้ามีโอกาสทำแน่ ถ้ามีโอกาสทำแน่ ลงมือแน่ เน้นการปฏิบัติเน้นการทำคนเนี้ยนอกจากจะชอบหาโอกาสแล้วยัง ชอบคว้าด้วย ไม่หยุดนิ่งทำตลอดขยันน่ะขยันสุดๆอ่ะผมเรียกว่าแบบ ขยัน เขาเรียกว่าไม่ได้ขยันแบบ จะบอกว่าไงดีมันจะมีลักษณะแบบขยันแบบต้องตึงๆต้องเครียดกับการต้องให้ได้แต่เขาไม่ใช่ว่าต้องให้ได้นะครับคือเขาคาดหวัง แล้วพยายามหาตัวเองเอาโอกาสไปอยู่ในสิ่งที่ เขาจะได้ทำอย่างนั้นตลอดเวลา อย่างเช่นคุณอยากเป็นนักกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณ อยากจะเก่งเรื่องของ การเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรไม่เล่นหวยไม่เอาเลยการเล่นหุ้นอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน สังคมที่เกี่ยวกับการเล่นหุ้นถูกไหม ก็ต้องไปรอโอกาสต้องไปศึกษาโอกาสแล้วก็ลงมือ อาจจะไปโรงเรียนอาจจะไปอะไรพวกเนี้ยได้หมดนะครับได้หมด นั่นคือคุณพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น ได้เก่ง นะครับได้เก่งนี่คือลงท้ายเลขนี้แต่ถามว่าข้อด้อยของกลุ่มนี้ก็คือ บางทีคุณไม่ค่อยสนใจฟังคำคนอื่นเท่าไหร่คุณจะทำตามใจคุณเองอ่ะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง แต่ข้อเด่นข้อด้อยมันเหมือนทัดทานกันตรงที่ว่า ก็ไม่ได้หวังพึ่งใครก็จะทำของตัวเองเองอ่ะคว้าโอกาสสร้างโอกาสแล้วก็ลงมือเป็นคนที่ชอบลงมือปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งนะครับคิดแล้วทำอ่ะผมว่าโอเคนะผมก็ชอบคนสไตล์แบบนี้นะคิดแล้วทำคิดแล้วทำ ดีกว่านั่งมัวแต่คิดแล้วไม่ได้ทำ อันเนี้ยคิดแล้วทำแน่นอนแล้วก็หาช่องทางตัวเองได้อย่างหลากหลาย นะครับก็ขยันอยู่พอสมควรเลยนะครับอันนี้คืออยู่ท้าย ส่วนด้านหน้าเป็นคนแบบออกสไตล์นักกีฬานะ ออกสไตล์แบบห้าวๆห่ามๆแต่ว่าไม่ได้พูดจาเสียงดังจนน่ากลัวเขาเป็นคนที่อาจจะพูดเสียงดังแต่แบบไม่ได้น่ากลัว คำพูดคำจาเหมือน ผู้ชัดถ้อยชัดคำเหมือนพวกนักข่าวอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเลขนี้เป็นนักข่าวนะผมมองว่า สไตล์การพูดก็คือเป็นพูดชัดถ้อยชัดคำแต่ไม่ได้ถึงกับน่ากลัว นะครับเป็นคนคล่องตัวสไตล์นักกีฬาครับออกชอบอาจจะเหมือนว่าดูแลร่างกายด้วยวิธีการออกกำลังกายเก่งประมาณนี้นะครับแต่เอกลักษณ์ของคนที่รักสะอาดอยู่แล้วล่ะอยู่พื้นฐานนะครับไม่ค่อย ซกมกเท่าไหร่นึกออกใช่ไหมแต่ว่าตัวเขาแต่งไงก็ได้ นึกถึงคุณผมนึกถึงลักษณะสไตล์แบบ936เนี่ย3936ผมนึกถึงสไตล์คุณเป้อารักษ์ในยุคผมนะ คุณเป้อารักษ์ที่เขาแบบ เวลาเขาอยู่บ้านเขาอยู่อะไรเขาจะชอบใส่เสื้อแบบสไตล์ง่ายๆสบายๆเสื้อยืดอะไรพวกนี้แต่ดูดีไง นึกภาพออกใช่ไหมคือใส่อะไรก็ได้หยิบอะไรมันเสื้อยืดไม่ต้องแบบอะไรมากแบบ เซอร์เซอร์หน่อยแต่ว่าดูดีนะเซอร์เซอร์คนเซอร์เซอร์หุ่นเซอร์เซอร์แต่งเซอร์เซอร์แต่ตัว อาจจะหอมอ่ะนึกออกไหมเป็นสไตล์แบบนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ระดับหนึ่งนะ เสน่ห์ระดับหนึ่งก็แต่งสไตล์ตัวเองแต่ว่า ดูดีดูเข้าถึงได้ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่เหมือนคืออีกนิดเดียวอ่ะคือเขาเป็นคนที่แต่งเซอร์เซอร์ประมาณอีกนิดเดียวก็จะข้ามขั้นไปอีกเรื่องหนึ่งละอาจจะไม่น่าสนใจกันอะไรประมาณนี้แต่คือเอ้ยเป็นคนแต่งเซอร์แล้วดูดีอ่ะประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเอ้ยบุคลิก ก็เป็นคนแบบ หรือจะเอาไปสไตล์นักกีฬาเลยก็ได้แบบตอนนั้นเขาไม่ค่อยสนใจหยิบอะไรใส่ก็ใส่อะไรเงี้ยแบบนั้นก็ได้นะครับก็ถือว่าบุคลิกก็เป็นคนแบบลุยๆ ห้าวๆลุยๆแต่ก็ยังคงความดูดีอยู่นะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะนี่คือหน้ากับหลังนะครับเรื่องต่อไปเรื่องการเงินครับขยันมากหาเงินเก่ง เต็ม10ให้9นะครับเต็ม10ให้9นะครับเพราะว่าถ้าตั้งใจจะไปหาอะไรต้องได้เงินอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งว่าจะ เท่าไหร่อะไรแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะก็คือ หาได้หลากหลายแหละแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบได้เป็นแบบปุ้งแบบ ประมาณเต็ม10ได้10อะไรขนาดนั้นก็คือถือว่าได้9นี่ถือว่าเก่งแหละแต่ว่าให้ระวังเรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมากเรื่องการใช้จ่าย ได้มาก็ใช้ไปได้มาก็ใช้ไปถ้าคุณเป็นสไตล์แบบหามาใช้ไปเลขนี้ตอบโจทย์ มีกินตลอดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์แบบหาแล้วต้องเก็บอ่ะ ต้องเก็บให้ได้อะไรเงี้ยเลขนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรายจ่ายมันออกตลอดเลยทำไงดีอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเลขหาเงินเก่งแต่ว่าเก็บเงินหรือว่าบริหารจัดการไม่ค่อยเก่งนะครับผมมองว่าอย่างนี้ เราก็ถ้าเรามีคู่ผมแนะนำหลายกลุ่มแล้วที่หาเงินได้เก่งๆระดับ9ระดับ10หรือว่าเกิน10ไปนะ แต่ในกลุ่มเลขนั้นมันบริหารจัดการไม่เก่ง แนะนำว่าให้คุณหาและให้คนที่คุณไว้ใจ เป็นคนเก็บนะครับ <laughs> อย่าเก็บไว้กับตัวไม่งั้นออกหมดแน่นะครับก็จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการใช้จ่ายเงี้ยก็ต้องระวังนิดนึงนะนี่คือเรื่องของการเงินสุดท้ายเรื่องของความรักนะครับเนื่องจากว่า สไตล์แบบนี้ที่ผมมองแต่เรื่องของบุคลิกละมันก็มีบางคนชอบนะสไตล์แบบ ดูเซอร์ดูเท่ๆถ้าเป็นผู้ชายนะผู้หญิงก็ดูแบบคล้ายๆกับเหมือนห้าวๆแต่ก็ยัง คงความ เป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดอยู่เนี่ยแต่งตัวดีด้วยอะไรพวกเนี้ยอันนี้ต้องระวัง ว่ามันเป็นแรงดึงดูดซึ่งแล้วก็เลข3เป็นเลขเกี่ยวกับทางเพศอ่ะมันเป็นแรงดึงดูดที่อาจจะเข้ามาได้ง่ายนะครับแล้วก็กลุ่มเลขเนี้ยเป็นกลุ่มเลขที่ควบคุมอารมณ์ได้น้อย พอมีอารมณ์เกี่ยวกับความรักความอะไรเนี่ยต้องมีคุณธรรมเยอะๆนะครับมีศีลธรรมเยอะๆเนี่ย ศีลข้อ3เนี่ยเก็บไว้เลย <laughs> กลุ่มนี้เพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดเหตุแบบเนื่องจากรุ่นมีแรงดึงดูดเนี่ยบางทีอาจจะเกิดเหตุให้ ไปทางไม่ดีได้อันนี้ต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าคุมได้โอเคไหมโหเสน่ห์แบบนี้ครับเข้าหาคนอยู่แล้วด้วยแล้วก็ แบบอยากได้อะไรมันก็ต้องแบบสมมติว่าเขาจะไปจีบใครเนี่ยเขาจะแบบพยายามเต็มที่โอ้โหลูกตื้อมาเต็มขั้นสุดอะ ประมาณนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าเราไปจีบเขาเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสเลยนะเขาไม่ใช่แบบเป็นคนปิดกั้นอะไรนะแบบโหคุยได้ยาวๆเพราะนั้นเรื่องนี้จึงสำคัญเพราะมันในเมื่อมันโอเพนขนาดเนี้ยนะครับต้องระวังนิดนึงเรื่องของความรักๆใคร่ๆเนาะแต่ถามว่าถ้าเราเป็นคนดีไม่ว่าเลขไหนมันก็ดีหมดแหละครับถ้าเราอยู่ในศีลธรรมนะเอาง่ายๆศีลข้อ3เนี่ย ถ้ายึดมั่นได้ทุกอย่างโอเคสำหรับเลขกลุ่มนี้นะในเรื่องของความรักแต่ถ้า <laughs> เราคิดว่าเรา control ไม่ได้นะก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ผู้ที่ขอเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ